เป็นหนึ่งผลงานเพลงที่ ชื่นชอบมาก แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสบ่อยครั้งที่จะได้ร้องผลงานเพลงนี้ครับ ไปเชื่อว่า ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ ทุกคนที่อยู่ในไม่ว่า live stream หรือว่าในหน้าเวที ความรักจะนำทางเรามาเจอกัน มิตรภาพจะทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นครับ เช่นเดียวกับปาย มันก็คงเป็นความรัก รักที่รักทุกคนมากๆเลยทำให้ยังอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังไม่ไปไหน มีโอกาสอีกสักมากมายอีกสักพันหนที่เลือกเดินทางอื่น เราก็ยังยืนยันว่าจะเลือกเดินทางนี้ เพราะว่ามันมากกว่าความรักมากกว่าความรู้สึกเลย ทุกคนไม่ใช่แฟนคลับครับ ทุกคนคือครอบครัว คือคนที่ทำให้ปายกล้าเผชิญทุกอย่าง มันอาจจะฟังดู มันอาจจะฟังดูเหมือนคน ไม่ค่อยมีเหตุผลในตัวเองเท่าไหร่ แต่นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้เราอยู่ตรงนี้ เพลงนี้อยากให้ทุกคนร่วมร้องช่วยกันดังๆ ครั้งหนึ่งเราเคย ร่วมเดินทางกันมามันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบสักเท่าไหร่ แต่เรา เดินทาง มาด้วยกันไกลมาก มันก็คงเป็นความรักที่นำนำพาทุกท่านนำพาทุกคนมาเจอกันในวันนี้ ในผลงานเพลงนี้มอบให้ทุกคนเลย ร้องช่วยกันดังๆ มันคงเป็นความรักครับ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรักก็ยังรอให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะได้เจอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอ จะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม แต่สุดท้าย เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันไม่ยอม จะรอให้ฉัน หยุดหัวใจ คงต้องรอให้โลกหยุดหมุน ไปก่อน ความรักที่เกิดจากชีวิต ความรัก ความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นไปง่ายดาย แม้ว่าจะไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยก็คงว่ามีเธอเป็นที่มา จะไม่เธอจนกว่าเธอจะมา บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกครั้งก็พอ แต่สุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันมันไม่ยอมจะรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน